เจ้าไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่ต่อสู้จากชัยชนะ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ล้มลงแต่ไม่พ่ายแพ้ สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อ แปดถึงเก้า เราเผชิญความยากลำบากรอบด้าน แต่ก็ไม่ถูกบดขยี้ เราสับสน แต่ก็ไม่หมดหวัง เราถูกข่มเหง แต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีให้ล้มลง แต่ก็ไม่ถูกทำลาย
ก่อนที่คุณจะเป็นคริสเตียน เมื่อมีบางสิ่งที่น่าเศร้าหรือไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณได้แต่ร้องไห้จนหมดน้ำตา หัวใจของคุณแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ และคุณติดกับดักแห่งความสิ้นหวังและพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง แต่ภายหลังเมื่อกลายเป็นคริสเตียน เมื่อบางสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะยังคงร้องไห้ แต่คุณจะรู้สึกได้รับการปลอบประโลมภายในแม้ภายนอกของคุณจะเศร้าโศก แต่ภายในจิตใจของคุณจะไม่หนักอึ้ง คุณไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใด แต่ลึกลงไปภายในจิตใจของคุณนั้น มีบางอย่างที่ยกชูจิตใจของคุณขึ้น มีความชื่นชมยินดีบางอย่างที่ผุดขึ้นมาจากภายใน นั่นคือชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในคุณ คุณจะไม่สามารถเศร้าเสียใจอย่างรุนแรง เพราะว่าพระคริสต์ภายในคุณนั้นทรงเป็นองค์สันติราชดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่เก้าข้อหก ผู้ทรงตรัสกับคุณว่า เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบเจ็ด แน่นอนว่าอาจมีบางสถานการณ์ที่เลวร้าย และคุณอยู่ในจุดที่ตึงเครียดแต่พระคริสต์ผู้ทรงอยู่ในคุณจะเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อหก และพระองค์ตรัสกับคุณว่า ทุกสิ่งจะเรียบร้อยและเราจะเป็นผู้มอบทางออกให้แก่เจ้า คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้ เพราะพระคริสต์ในคุณคือชัยชนะของคุณ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ข้อห้าสิบเจ็ดและทรงตรัสกับคุณว่า เจ้าไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่ต่อสู้จากชัยชนะ เพราะเจ้าได้รับชัยชนะในเราแล้ว ก่อนที่คุณจะรู้จักพระคริสต์ เมื่อคุณล้มลงคุณจะพ่ายแพ้ แต่เดี๋ยวนี้เมื่อคุณล้มลงคุณจะไม่พ่ายแพ้ เพราะพระคริสต์ทรงเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด ความหวังในพระคัมภีร์หมายถึงความหวังใจตามพระคัมภีร์ ดังนั้น พระคริสต์ผู้ทรงสถิตภายในคุณนั้น ทรงเป็นความหวังใจของคุณ พระคริสต์ทรงเป็นความหวังใจที่คุณสามารถคาดหวังผลในท้ายที่สุดในท่ามกลางปัญหาว่าจะเป็นสิ่งดี พระคริสต์ทรงเป็นความหวังใจตามพระคัมภีร์ และเป็นความหวังใจแห่งศักดิ์ศรีในชีวิตของคุณทุกด้าน พระคริสต์ผู้สถิตภายในคุณเป็นความหวังใจของคุณได้เสมอตลอดไปเป็นนิจ ไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายใดที่คุณเผชิญจะทำให้คุณถูกทำลายลงหรือถูกพระเจ้าทอดทิ้งได้เลย
คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้ เพราะพระคริสต์ในคุณคือชัยชนะของคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าพระคริสต์ทรงเป็นความหวังในชีวิตของลูก ขอให้ลูกดำเนินชีวิตโดยตระหนักว่าพระคริสต์ทรงเป็นสง่าราศีในชีวิตของลูก ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน